ถ้าเป็นแฟนพี่เนี่ยคงดีนะ ดูแลดีสักขนาดเนี้ย
ก็มันเป็นหน้าที่ของเรานี่ แฟนที่ปล่อยปละละเลย เอาแต่ใจ ไม่เห็นคุณค่าของเราเลย ว่าคนแบบนี้เราก็ไม่น่าจะเก็บไว้เป็นแฟนนะ
ว่ากูเยอะนะเนี่ย
กูบิวนิดหน่อยเอง ถ้าไม่บิวแบบเนี้ย ไม่งั้นเขาจะเผยท่าแท้ออกมาเหรอ
อย่าเลย นี่มึงมาหลอกด่ากูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มึงอ่ะขี้หาเรื่องว่ะ ดูมันดีฟาร์ม เฮ้ย
อะไรเหรอ
ไอ้น็อคมึงดูดิ ใช่ปะ
เชี่ย อะไรเหรอ
คนเนี้ยนี่มันแฟนพี่พีที่ตายไปแล้ว
นี่แน่ใจกันนะ
แน่ใจดิวะ กูจำได้ ไม่ผิดแน่นอน ชัวร์
เหรอ แป๊บนึง แต่เราว่าบางทีมันอาจจะเป็นพวกร่างอวตารอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มีเยอะแยะนะเว้ยคนที่แบบชอบเอารูปคนอื่นมาใช้อะ
คนตายแน่ๆไอ้กระต่าย
ก็บางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ไง อ่ะเนี่ยเขาตอบกลับมาแล้ว อ่ะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอวะ ขอเลยเหรอ
เออ
สวัสดีครับ เอกนะครับผม รับงานผ่านกล้องนะครับ สามคนพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ
แล้วถ้าผมจะขอนัดล่ะครับ
งั้นส่งโลมาเลยก็ได้ครับ น่ารักน่ารักแบบเนี้ยผมชอบ ลุกรับได้หมดนะครับ
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวผมจะส่งโลไปนะครับ
โอเคครับ งั้นเจอกันนะครับ
เจอกันครับ